กราบเรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านกับผมชื่อเด็กชายวิทยวัฒน์มาสวัสดิ์เป็นตัวแทนจาก กอง 5 วันนี้สมาชิกกอง
ครับ
5 จะมาทำให้ทุกท่านได้ตื่นตาตื่นใจไปกับการแสดงละครเรื่องสโนไวท์กับคนแคระ4+3 ขอเชิญรับชมได้น้ำบัตรนาวครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
ครับผม
นานจนไม่รู้แน่ชัดว่าปีพศอะไร มีอาณาจักรเบิร์ดแลนด์ไม่มีห้องสุขาตั้งอยู่กลางเกาะแห่งหนึ่ง ได้มีพระราชาปกครอง
นี่พระราชาครับ
และได้มีราชินีองค์ใหม่ แล้ววันหนึ่งพระราชาได้ทำเป็นไปทำธุระนอกเมือง
ผมไม่ต้อง
พร้อมกับถือกระดาษทิชชู่ ติดมือไปด้วย
ผมไม่ต้องถามนะครับใครเป็นพระราชาใครเป็นราชินี ตุ๊ด ราชินีเป็นพยาธิครับ
ส่วนราชินีว่างจึงเดินไปส่องกระจก
เอ๊ะ ราชินีนี่แอปแววเราใส่เสื้อหมีภู มาแล้วครับ
กระจกวิเศษเอ๋ยจะบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีแน่นอนต้องเป็นข้าอยู่แล้วฮ่าฮ่าฮ่า
บ่แม่นท่านดอก
อะไรนะถ้าไม่ใช่ข้าจะเป็นใคร ที่จะสวยไปกับข้าเอวข้าก็ดี เอว36อก45สิปะปะปะ
ก็เป็นสโนไวท์นะสิ
นางแม่มดแค้นจนซีดถึงทรวง
ไม่จริงไม่จริง
ราชินีจึงส่งคนไปฆ่าสโนไวท์
นางแพงจะจงไปฆ่าหันศพนางสโนไวท์เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวก่อนท่านก่อนให้คนไปฆ่านาง ท่าน รับนามบัตรวุฒิสัตว์คลินิกของข้าไปก่อน จะทำให้หน้าของท่านดีขึ้น
ทันใดนั้นเองนางแม่มดก็โกรธมากทั้งขยำและขยี้นามบัตรและปาใส่นางแพง
จงไปฆ่ามันเดี๋ยวนี้
สโนไวท์จงตายเถอะ
วันหนึ่งสโนไวท์เดินอยู่คนเดียวอย่างมั่นใจ แล้วนางแพงได้มาเจอกับสโนไวท์ แล้วสโนไวท์ก็วิ่งเข้าไปในป่าไปเจอบ้านคนแคระ
ขอโทษค่ะ นี่พวกเจ้าขายขนมครกกันเหรอ ทำไมถึงแคะกันทุกคนเลยอ่ะ เขาเรื่องเลยนะ พวกเจ้าจะยอมให้คนสวยๆอย่างข้าอยู่บ้านในบ้านนี้ด้วยได้ไหม
บอ
ขอบคุณค่ะ
นิสัยดีแท้นอ
สโนไวท์ได้อยู่กับครอบครัวคนแคระอย่างมีความสุขหรือเปล่า วันเวลาผ่านไปราชินีผู้ยิ่งใหญ่ ด้วยล่วงรู้แล้วว่าสโนไวท์ยังไม่ตาย
อายทำไมมันถึงยังไม่ตาย
นางแม่มดก็ได้คิดค้นหาวิธี
อ๋อคิดออกแล้ว
นางสโนไวท์ได้เดินมาเห็นคนแก่
โอ้ยเจ็บจังเลย
นี่แหละนะมารยาทหญิง
เป็นไรไหมคะคุณยาย
ขอบใจเลยหนูยาไม่มีอะไรจะให้ตอบแทนมีแต่แอปเปิลรับไปสิ
เมื่อนางแม่มดที่แปลงกายได้หันกลับไปสโนไวท์ก็โง่โง่
โง่มาก
เห็นแก่กินจึงกินอย่างตะกะมูมาม ทันใดนั้นเองสโนไวท์ก็ได้ล้มตัวลงเป็นเจ้าหญิงนิทราคนแคระก็ได้มาลุมล้อมเธอและเศร้าโศกเสียใจร้องห่มร้องไห้ กับร่างไร้สติสโนไวท์ ทันใดนั้นเองมีเจ้าชายควบ พอเห็นรูปโฉมงามของสโนไวท์ก็ตกหลุมรักเลย
โลโล
ใจง่ายจริงๆแล้วเจ้าชายจึงเคลื่อนตัวเข้ามา จุมพิษสโนไวท์แบบไม่แคร์สื่อเลยแม้กระทั่งสายตาคนแคระก็ยังไม่แคร์ แล้วทันใดนั้นเองคู่เกย์ของเจ้าชายได้เดินผ่านมาและต่อว่าเจ้าชาย
เจ้าชายค่ะเจ้าชายทิ้งฉันไปมีคนใหม่เหรอ ฉันเปล่านะฉันก็ โลโล ฉันเปล่านะฉันก็ยังรักเธอมาเหมือนเดิมตลอด
เจ้าชายได้ทิ้งร่างสโนไวท์ไว้เช่นเดิมส่วนคนแคระได้ประชุมกันว่า
พวกเราสิถิ้มเธอไว้ตรงนี้บ่
จั่งซั้นพวกเราก็นำร่างของเธอไปใส่ไว้ในโลงแก้วแล้วกัน
เวลาผ่านไป นางแม่มดก็ได้ไปถามกับกระจกวิเศษอีกว่า
กระจกวิเศษเอ๋ยจะบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี
แน่นอนต้องเป็นท่านอยู่แล้ว <laughs> ฮ่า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 
พระราชาเดินผ่าน จึงได้รู้ความลับของราชินี
โลโลโล
เจ้านางปีศาจ เจ้าแม่มด ข้ารู้นะ ว่าเจ้าแปลงกายเป็นคน นางแพง เอามันไปปาดคอทิ้งซะ
นิทานนี้สอนให้รู้ว่า อย่างแรกคือกรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมคืนสนอง อย่างที่สองคือคนโลภหรือคนตะกะย่อมทำให้ตนเองมีภัย ขอบคุณครับ
จบแล้วใช่ไหมครับ
จบแล้วครับผม
ปรบมือ แม่มดเป็นพยาธิ